สวัสดีครับนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับวิชา เลขคณิตนะครับซึ่งเป็นเรื่องลิมิต อันนี้เป็นหัวข้อของการอธิบายและก็การอ่าน ของสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับลิมิตซึ่งเป็นพื้นฐานแรกสุดนะครับที่เราจะทำการทำวิดีโอในชุดนี้นะครับกำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ fx และ a กับ l เป็นค่าคงตัวสมมุติว่านะครับ a เป็น 2 l เป็น 5 อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้สมมุติเป็นตัวเลขนักเรียนก็จะได้เข้าใจมันเป็นค่าคงตัวถ้าค่าของฟังก์ชัน x เนี่ยนะครับมีค่าเข้าใกล้ l ก็คือเข้าใกล้เลข 5 นะครับ ทีนี้คำว่าเข้าใกล้เลข 5 สมมุติว่าเลข 5 อยู่บนเส้นจำนวนนะครับเลข 5 อยู่บนเส้นจำนวนนะครับเข้าใกล้หมายถึงว่าอาจจะ 4.8 4.9 แล้วมา 5 หรือว่ามา 9 8 7 6 6 6 5.7 5.3 5.1 เข้าใกล้นะครับเข้าใกล้อันนี้คือเข้าใกล้ทางบวกอันนี้คือเข้าใกล้ทางลบนะครับอันนี้คือเข้าใกล้ทางขวามืออันนี้คือเข้าใกล้ทางซ้ายมือนะครับ อันนี้คือพื้นฐานจริงๆนะครับแล้วก็นะครับ ในขณะที่ x เข้าใกล้ a x ก็เข้าใกล้เลข2นะครับ x เข้าใกล้เลข2นะครับก็จะเหมือนกับเลข5นะครับเข้าใกล้เลข2ซึ่งมันอาจจะหมายถึงว่าเลข2อยู่ตรงนี้นะครับเข้าใกล้ทางซ้ายนะครับหรือเข้าใกล้ทางขวาก็ได้นะครับอันนี้ขวาอันนี้ซ้ายนะครับ อันนี้เราเป็นตัวแทนของอันนี้ค่า x นะครับส่วนอันนี้ก็เป็น ขอโทษครับอันนี้เป็นค่า a อันนี้ก็เป็นค่า l นะครับอันนี้เราพูดถึง a กับ l โอเคแล้วทีนี้จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้เวลาอ่านนะครับนักเรียนเวลาอ่านให้นักเรียนอ่านจากเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5อ่านอย่างนี้นะครับก็คือเลข1ก็คือลิมิตนะครับของ แล้วก็ตามด้วยเลข2ของฟังก์ชัน x นะครับแล้วก็ตามด้วยเลข3เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ ถ้าเกิดเขียนแบบนี้ก็คือเข้าใกล้หมายถึงเข้าใกล้ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับเข้าใกล้ได้ทั้งสองทางนะครับเข้าใกล้ a ก็คือเข้าใกล้เลข2ตามภาพนี้นะครับเข้าใกล้เลข2เข้าใกล้2นะครับ แล้วก็นะครับ มันจะมีค่า เท่ากับนะครับมีค่าเท่ากับ L มีค่าเท่ากับ L สรุปนะครับ ก็คือ อ่านอย่างนี้นะครับลิมิตของ ลิมิตของฟังก์ชัน x เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับลิมิตก็คือเลขอะไรครับลิมิตก็คือเลข1นะครับ ของฟังก์ชัน x ก็คือเลข2นะครับเมื่อ x ก็คือเลข3ครับนะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a แล้วก็เลข4ก็คือเท่ากับแล้วก็ตามด้วยเลข5นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ลิมิตของฟังก์ชัน x เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ L นี่คือการอ่านนะครับ เดี๋ยวในหน้าต่อไปเราก็จะพูดถึง สัญลักษณ์ของการอ่านนี้สัมพันธ์กับรูปกราฟอย่างไรนะครับ ในหน้านี้นะครับเราก็จะพูดถึงความหมายของสัญลักษณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับกราฟนะครับ ทีนี้เรามาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ ลิมิตนะครับ ของ ฟังก์ชัน x เมื่อ x เข้าใกล้1นะครับเท่ากับ2อีกครั้งนะครับลิมิตของฟังก์ชัน x เมื่อ x เข้าใกล้1เท่ากับ2นะครับมีค่าเท่ากับ2ทีนี้เราก็จะมาเขียนรูปกราฟนะครับเมื่อ x เท่ากับ1นะครับ x เท่ากับ1ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ x เท่ากับ1แล้วลิมิตของมันจะมีค่า เป็นเท่าไหร่ครับเป็น2นะครับก็คือตรงนี้นะครับ รูปร่างรูปทรงก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รูปทรงก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือรูปกราฟที่สัมพันธ์นะครับโดยที่อีกครั้งนะครับลิมิต ของฟังก์ชัน x เมื่อ x เข้าใกล้1มีค่าเท่ากับ2ขอย้ำนะครับว่าเมื่อ x เข้าใกล้ ในรูปกราฟนี้นะครับตามข้อกำหนดนะครับ y มันจะเท่ากับฟังก์ชัน x ดังนั้นนะครับรูปกราฟนี้เราก็จะพูดได้ว่านะครับเส้นนี้ก็คือ y เท่ากับ ฟังก์ชัน x นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้นมีแบบฝึกหัดนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน